You have my permission to die.
Father, guide my steps.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Alliance กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ครับหลังจากวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ ทาง Ironhide Studio ผู้สร้างเกม Kingdom Rush นะครับ ได้ปล่อยตัว ดี แอล ซี พิเศษขึ้นมานะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับ โดยจะเป็น ดี แอล ซี ที่ต้อนรับวันฮาโลวีนนะครับ ดูท่าทางว่าคราวนี้เราจะต้องเจอกับพวกศัตรูประเภทผีอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นศัตรูที่เราเจอได้บ่อยๆนะครับในเกม Kingdom Rush นะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยด่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ เราจะมาดูก่อนเลยนะครับว่ามีฮีโร่ตัวใหม่โผล่ออกมาหรือเปล่าครับ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราดูนี่ก่อนเลยนะครับ โอเค เหมือนจะมีฮีโร่ตัวใหม่ออกมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้ มีฮีโร่อยู่ด้วยกันสองตัวนะครับ คือ สเตกี้กับ โอ้ มีโบนเฮิร์ตด้วย อันนี้ฮีโร่เก่าจากภาคก่อนครับ เอาล่ะ อันนี้คือ อันนี้เป็นฮีโร่ตัวนี้จะเป็นแม่มดของทางฝั่ง โอ้ใช่ ฝั่งลีนีเลียนะครับ เดี๋ยวข้อดูก่อนนะ โอเค เหมือนนี่จะเป็นแม่มดเด็กที่ใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในป่าพูด ซึ่งมีนิสัยก็คือชอบจะเซอร์ไพรส์ใส่พวกนักเดินทางต่างๆที่ผ่านเข้ามาในป่าแฟรี่ แล้วก็เวทมนต์ส่วนมากก็จะเป็นเวทมนต์ที่ใช้ในการเล่นสนุกซะมากกว่า โอเค ดูเหมือนจะเป็นแม่มดประเภทสายยิ้มอารมณ์ดี ไม่ใช่แม่แม่มดประเภทสายคำสาปแบบพวกกองทัพจอมมารนะ อ่ะ ดูซิ skill มีอะไรมั่ง skill skill แรกใช่ไหม เวจิฟี่อะไรเนี่ย เออ เปลี่ยนข้าศึกให้กลายเป็น ให้กลายเป็นฟักทองเป็นเวลาสี่วินาที แล้วก็ศัตรูที่โดนสาปจะมีพลังชีวิตประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง โอเค แล้วเนี่ย Dazzling Decoy ทุกครั้งที่พลังชีวิตของฮีโร่ตัวนี้เหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ teleport ตัวเองไปด้านหลังแล้วก็ทิ้งตัวล่อเอาไว้ ตัวล่อจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ สามสิบ หน่วย แล้วก็จะสามารถระเบิดใส่ศัตรูได้ ทำให้ศัตรูติดสถานะสตันเป็นเวลา หนึ่ง วินาที โอเค อันนี้ Night Fury อัญเชิญแมวขึ้นมาหนึ่งตัวเข้ามาช่วยสู้ แมวจะมีพลังชีวิตอยู่ประมาณ สี่สิบ หน่วย แล้วก็ทำความเสียหายได้ประมาณ สองถึงสาม damage เป็นแบบกายภาพ อืม แล้วก็ต่อไปอ่ะ Swish and Squash อันนี้เหรอ ขว้างขวดยาขนาดใหญ่ลงบนพื้น ทำความเสียหายประมาณ ห้าสิบ damage เป็นแบบความเสียหายเวทมนต์ ทำความเสียหายเป็นแบบกลุ่ม แล้วก็ทำการ slow หรือทำให้ศัตรูเดินช้าลงเป็นเวลา ห้า วินาที แล้วก็ skill กดใช้ Drowsy Returns อ๋อ ทำการ teleport ศัตรู หก ตัว กลับไปด้านหลัง แล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดน teleport ติดสถานะหลับเป็นเวลา สาม วินาที โอ้ ร้ายไม่ใช่เล่นเลย สายป่วน ไม่ได้เน้นที่พลังโจมตีเป็นหลัก โอเค ต่อไป Bone Heart สิ เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นเหมือนกับมังกรแห่งความตายที่อยู่ในกองทัพของเวสนาน โอเค แล้วก็มี skill อยู่ด้วยกันหมดตามนี้ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย Plague Cloud ทำให้พื้นที่ที่เป็นเป้าหมายของ skill นี้ มีหมอกพิษขึ้นมา มี มีหมอกพิษที่ถูกสร้างขึ้นมา ทำความเสียหายใส่ศัตรู โดยที่มันจะสามารถ slow หรือทำให้ศัตรูเดินช้าลงเป็นเวลา สี่ วินาที แล้วก็นี้ ไดเซตโนวา พ่นควันเข้าใส่ศัตรูตามเส้นทาง ทำความเสียหายตั้งแต่ ยี่สิบถึงสี่สิบ damage เป็นความเสียหายแบบระเบิด แล้วก็ศัตรูที่โดน skill นี้เข้าไปจะติดสถานะติดเชื้อ แล้วก็ Spine Lane อันนี้เหรอ จะเป็นการขว้างกระดูก สาม ชิ้น กระดูกแหลมๆ สาม ชิ้นเข้าใส่ศัตรู ทำความเสียหาย สิบสองถึงสิบแปด เป็น True Damage ไม่สนเกราะ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูติด stun ได้ด้วย แล้วก็เนี่ย Spreading Burst ยิงปรสิตที่สามารถชิ่งไปชิ่งมาได้ หก เป้าหมายใส่ศัตรู ทำความเสียหายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก damage เป็นแบบ True Damage ด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ skill นี้ทำให้เกิดสถานะติดเชื้อด้วย แล้วก็ skill กดใช้ Rising Drake อัญเชิญมังกรกระดูกขึ้นมาช่วยต่อสู้ โดยที่มังกรกระดูกจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย แล้วก็ทำความเสียหาย สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เป็นแบบกายภาพ โอเค ด่านแรกๆเรายังใช้ไม่ได้ เราต้องค่อยไปใช้ด่านในด่านท้ายๆเอา งั้นเดี๋ยววันนี้ผมเลือกตัวละครที่ใช้ก่อน เอาเป็นเวสเปอร์
Always on
คนแรกก่อนเลยเวสเปอร์ แล้วก็เอาใครไปอีกดี อืม เอาอันนี้แล้วกัน แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดใช้แบบเดิมแหละดีแล้ว ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เดี๋ยวดูซิ แล้วก็หอคอยเดี๋ยวมาเลือกกันก่อน อืม หอคอยเหรอ งั้นผมเอา เอาละด่านนี้ ตัวคนก็เอาอันนี้ ไป
Cleanse the land.
แล้วก็อันนี้ เอ่อ ป้อมอย่างนี้เอาเป็นอะไรดี ผมใช้อันนี้เหมือนเดิมแหละ Demon Pit ใช้งานได้ดีมากเลย แล้วก็อันนี้ผมเอาให้เข้ากับทีมหน่อย เอาอันนี้
Dead uprising.
โอเคได้ละ วันนี้เราอยู่กับด่านแรกของ ดี แอล ซี นี้ก่อนเลยนะครับ อ่ะ วันนี้เราอยู่กับด่านที่ สิบเจ็ด ด่านที่มีชื่อว่า Misty Ruins นะครับ หรือซากปรักหักพังในสายหมอกนะครับ รายละเอียดของข้อมูลด่านก็มีตามนี้นะครับ พื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงกระซิบของเหล่าภูตพราย ป่าภูตที่ตอนนี้ดูไม่เป็นมิตรและน่าขนลุก มีการพูดถึงฝูงของเหล่าเอลฟ์นักรบที่ล่วงลับไปแล้ว และผีวิญญาณออกมาเพ่นพ่านอยู่ทั่วดินแดนนี้ คอยดักโจมตีนักเดินทางและกลืนกินป่าด้วยการคงอยู่ของพวกมัน ท่านนายพล เราต้องเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติม อ่า โอเค นี่ก็แสดงว่าเรากำลังจะเข้าไปเจอกับเรื่องของพวกผีปีศาจหรือไม่ก็ผีพวกเอลฟ์ ซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อน โอเค งานนี้มันแน่ๆ แล้วก็น่าจะยากด้วยแหละนะด่านนี้ อ่ะ งั้นไปลุยกันเลยเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ พวกเราชาวเอลฟ์ได้เทิดทูนบูชาเวทมนต์และความงามของพวกเรา จนกระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราได้ถูกครอบงำ และเราได้กลายเป็นความมืดแบบที่เราเคยเป็น แต่ด้วยกองทัพเหล่านี้ ข้าจะทวงคืนเกียรติของพวกเรา และข้าจะนำทางโลกใหม่ที่ปกครองโดยเหล่าเอลฟ์ ไอ้พวกสุดโต่งของเผ่าเอลฟ์มาอีกแล้ว งานนี้ถึงกับปลุก ถึงกับปลุกบรรพบุรุษออกมาช่วยรบเลยเหรอ ฟังดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่ มา โอเค อยู่ตรงนี้
Faster than the wind.
ใช่นี้
Don't blink. To the king!
เวสเปอร์อยู่นี่ มังกรอยู่นี่
Am raw power.
เอาละ ดูซิ จัดยังไงก่อนดี ตรงนี้ เอาเป็นป้อมคนตรงนี้
Cleanse the land.
มาตรงนี้
Smites thy evil.
แล้วก็ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ป้อมคนตรงนี้
We live and die at our post. Cleanse the land.
ตรงนี้ เข้ามาช่วยป้องกันตรงนี้
Smites thy evil.
เวสเปอร์มาอยู่นี่
Faster than the wind.
แล้วก็ ตรงนี้เราเอาเป็น Demon Pit ตรงนี้
What are you looking at?
แล้วก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ ตรงนี้
A fantastical spell!
พูดตรงนี้
So shall it be.
แล้วก็ตรงนี้ Necromancer ตรงนี้
Dead uprising.
ตรงนี้
Astounding!
แล้วก็ระเบิดตรงนี้
Wrong neighborhood! <laughs>
โอเค มีแค่นี้สินะ ลุย อะไรวะ
My fate is
Revenant Ranger โอเคดูเหมือนว่านี่จะเป็นพวกเหล่าเอลฟ์ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็มีความสามารถในการล่าศัตรูจากระยะไกลได้ โอเค จุดเด่นมีอยู่ข้อเดียวคือ สามารถกลายเป็นวิญญาณได้เมื่อมันตายแล้ว โอเค
crystal clear.
อ้าว เออ อ้าว เป็นกรรมกดผิด อะไรวะ Spectre โอเค ก็วิญญาณนะนะ วิญญาณ วิญญาณพวกเอลฟ์ที่ตายไปแล้ว จุดเด่นมีข้อเดียวคือ เหมือนมันสามารถเข้าสิง เข้าสิงศัตรูได้ เข้าสิงทหารเราได้เหรอ อืม ค่อยๆไป ช้าๆ มานี่ เละก่อน แล้วตรงนี้ เออ เอาเป็น ไอ้ดิมันพิษอยู่นี่แล้ว ตรงนี้
Trust the wind.
มา อยู่นี่
Armies will tremble.
เอาให้ อิ ระเบิดเละ โอเค มานี่ก่อน
I am raw power.
แล้วก็ตรงนี้
A fantastical spell!
โหลดก็หน่อยมา
No mercy!
แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น สเปกเตอร์
You will obey.
ไม่ใช่ Necromancer เอามา อะไรวะ เบนวูฟ เป็นหมาป่าที่เปลี่ยนสภาพไปอะนะ ซึ่งมีความสามารถในการล่าสูงมาก เหยื่อที่ถูกมันล่าจะไม่สามารถหนีออกไปได้เลย จุดเด่นอยู่ข้อเดียวคือ มันวิ่งได้เร็วขึ้นทุกครั้งที่มันถูกโจมตี ไอ้พวกซาดิสนี่หว่า
Astounding!
ไปเลย นี่เพิ่ม
Dance with the dead.
เอามานี่ โอเค มาละ ไป
I have the power!
ไว้ก่อน ตอนนี้
From the shadows.
ไว้ สกัดไว้ เล่น มาเล่นสิงหาเราได้ด้วยไง พวกสเปกเตอร์เนี่ย มานี่
Fantastical spell!
มา เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อ้าว เฮ้ย มันแหวกทางมาได้ มานี่ ไป เพิ่มกำลังพลให้หนาขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
Dead uprising.
พยายามอัพแบบรวมๆไปก่อนตอนนี้ นี่ด้วย ไป มันมาด้านข้างแล้ว มา อะไรวะ Describe it โอเค มันเหมือนกับเป็นพวกผีเสื้อกลางคืนที่อาศัยอยู่ในป่าเนี่ยแหละนะ แล้วก็จุดเด่นมีสองข้อ ข้อแรกคือมันบินได้ แล้วก็ข้อสองคือ มันสามารถปล่อยละอองฟีโรโมนเข้าใส่ศัตรู ทำให้ศัตรูรับ damage ได้มากขึ้น โอ้โห ของแข็งมาละ เอาไงดีวะเนี่ย
The path is clear. Cleanse the land.
เอาเลย ลุย ยังผ่านไปไม่ได้ตอนนี้ มาอีก มาอีก เพิ่มเลย เอางี้ อัปเกรดให้สุดก่อน นี่ มา
So shall it be.
ไป เข้ามา เวฟเจ็ดละครึ่งทางละ ด่านแรกยังไม่เท่าไหร่หรอก ด่านท้ายๆนะไม่แน่
Trust the winds.
อีก มา ซัดกันให้พอ มาเลย
The path is clear.
โอเค น่าจะพร้อมแล้ว เดี๋ยวอัปเกรด เอ่อ Necromancer ต่อ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยแหละ มา เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ไอตัวนี้อีกละ เข้ามาป่วนตลอดเลย เอาอะไรอีกดี เนค Necromancer อีกหน่อย ตรงนี้ โอเค เวฟเก้าแล้ว เหลือหกเวฟ
So shall it be.
ไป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 เออ โอเค หมดละ ยังมาอีก เบนวูฟใช่ไหม รับคนเพิ่ม
Trust the winds.
ก็ตรงนี้ เอามา ต้องอัพตรงนี้ด้วย เอาให้อึดๆเข้าไว้ เพิ่มกำลังรบหน่อย มา หมดหรือยัง อ่ะ หมดละ งั้นมาต่อ ต้อง ตรงนี้เป็นขั้นสูงสุดแล้ว ช่วยได้เยอะเลย กันไว้ อย่าให้มันผ่านได้ งั้นเอาเป็น อันนี้ก่อนเลย ผ่าแรงมากทีเดียว เดี้ยงหมด มาอีก อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก เอามา รออีกนิดหนึ่ง รออีกนิดหนึ่ง เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยว่ากัน เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ ตรงนี้ เดี๋ยวอีกอันนึงตรงนี้ด้วย อันนี้เผื่อเอาไว้ เผื่อพวกมันมีตัวหนาๆเข้ามา จะได้ผ่าทีเดียว โอเค มา อะไรวะ Deadwood เมื่อพวกพูดไม้ถูกครอบงำด้วยวิญญาณร้าย มันก็จะกลายเป็น Deadwood ขึ้นมา จุดเด่นมีสองข้อ ข้อแรกคือเป็นมินิบอส ข้อสองคือสามารถขว้างลูกเมล็ดพันธุ์ที่ต้องคำสาปเข้าใส่ศัตรูได้ ทำความเสียหายเป็นแบบวงกว้าง โอเค เอาแล้วไง พวกต้นไม้มีชีวิตที่คอยช่วยสู้กับเราตอนนี้กลายเป็นศัตรูไปแล้ว อันนี้ไปด้วย เอาเพิ่มมาไป ไป เวสเปอร์ถอยมาก่อน โอ้โหเวสเปอร์มี skill ถอยเองด้วย อืม มาเลย มา มานี่ ไปอีก ไประเบิดให้หมด ไอ้ยา อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ มา สกิดไว้ กินนี่ซะ โอเค ได้ละ ไปต่อ
Here we go! Here we go! What are you looking at?
มากันกี่ด้านก็เอาดิ จัดการได้หมดนั่นแหละ wave สิบสี่แล้ว อีก wave เดียว อันนี้สั้นๆ มาเลยมา สกัดไว้ พยายามอย่าให้มันเข้าสิงเวทวูดแล้วกัน ไม่งั้นแล้วก็เจอกับ mini boss แน่ แล้วจะงานเข้า
Wrong neighborhood. <laughs> Who invited this guy?
หยุดไว้ เพิ่มการระเบิดหน่อย
Surprise you!
ข้างก็มาแล้ว
Who invited this guy?
เอาเลย เอาหมดละ งั้นไปกันต่อ ยิง mini boss มาละ ยิงอีก โอ้ โอเค เอาอีก เรื่อยๆไป ไง นี่อีก พลังดินด้วย เพิ่มพลังดินเข้าไป ขึ้นขึ้น เอาอีก เพิ่มพลังป้องกัน ไม่ใช่สิ เพิ่มอัศวินระดับหัวกะทิเข้ามา ไง โอเค ผ่านแบบชิวๆเลย ด่านนี้ ไปต่อ โอเค ได้ฮีโร่ใหม่มา สเตกี้ เออ เดี๋ยวได้ลองฮีโร่ใหม่แน่ โอเค มีสามด่านทั้งหมด ด่านต่อไปโคตรยากแน่ แต่ไว้มาต่อกันในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ ทำไปทีละ part ไป จะได้สนุกสนุกหน่อย ก็สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน part หน้ากับเกม Kingdom Rush ห้า Alliance กันใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ